คาถาสั้นๆ ท่องจำให้ขึ้นใจ ท่องทุกวันคุณจะโชคดี สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ เรื่องของความเชื่อต่างๆนั้น เป็นเรื่องส่วนบุคคล ไม่ว่าจะเป็นการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ หรือว่าการบูชาเครื่องรางของขลัง รวมไปถึงการสวดคาถานะเมตตา ที่มีความเชื่อกันว่า จะช่วยเสริมเสน่ห์ให้คนรักใคร่เอ็นดู จะติดต่อเจรจา การงานใดๆ ก็ราบรื่นทำให้เป็นที่นิยมอย่างมาก ในผู้ที่มีการงานบางสายอาชีพที่ต้องเน้น ในการติดต่อเจรจาค้าขายต่างๆ รวมถึงบางคนก็นิยมสวดเพื่อเรียกเสน่ห์ให้กับตนเอง คาถาสมเด็จโต เคล็ดวิชาศักดิ์สิทธิ์ ช่วยให้การสวดมนต์เกิดปาฏิหาริย์ โดยหลวงพ่อจรัญ ซึ่งท่านยืนยันว่าเป็นคาถาเดียวที่ใช้สอนญาณพระโขนง หลวงพ่อจรัญเปิดเผยว่า ในสมัยที่อาตมาอยู่วัดอัมพวันใหม่ๆ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พวกยวน พวกคริสต์มาตีอวนหน้าวัด รับไปว่าก็ยิงไก่วัดไปแกงเอง อาตมาใช้กรรมฐาน แก้คือแผ่เมตตา อาตมาใช้คาถาของหลวงพ่อโต ท่านเจ้าคุณธรรมกิจ ที่สามารถสอนแม่นาคพระโขนง นั่งกรรมฐานได้ คาถาของท่าน คือ เมตตานังอรหังเมตตา จำไปเลย เสือก็ยังสงบ ช้างดุอย่างไร ตกมันอย่างไร สยบหมด ถ้าจะขับรถ ให้ว่า เมตตัญจะสัพพะโลกัสมิง มานะสัพพวยะอปริมาณัง คาถาของสมเด็จโต ขับรถผีช่วยเลย ณ วันนี้เอาคาถาของสมเด็จโตมาเผยแพร่ หลวงพ่อจรัญ วัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี ความสำคัญของพระคาถาเมตตามหานิยม เมตตาคุณังอรหังเมตตา เมตตาแปลว่า ความปราณี ปรารถนาดี มีคุณต่อชาวโลก คือเมตตาอรหันต์ แปลว่า ไกลจากกิเลส ถึงจะมีเมตตา ถ้าไม่ไกลจากกิเลส ยังมีกิเลสมากมายอย่างนี้ ไม่มีเมตตา อรหังเมตตา คนที่จะมีเมตตา ต้องไกลจากกิเลสอาสวะ มันเป็นบทความที่น่าคิดพิจารณาด้วยปัญญาเหลือเกิน เท่านั้นไม่มีที่อื่นใดแน่นอน เมตตานัง อรหังเมตตานี้ เป็นพระคาถาที่หลวงพ่อสนั่น วัดเสาธงทอง จังหวัดอ่างทอง อาจารย์อีกองค์หนึ่งของหลวงพ่อจรัญ ใช้ท่องเพื่อทำแต่ตะกรุดเมตตา และได้สืบทอดถ่ายทอดกันมา ซึ่งในเวลาการต่อมา พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้นำมาถ่ายทอด สอนให้ลูกศิษย์ท่านท่อง เป็นหลักหัวใจของการภาวนา และการต่อท้ายบน เมตตัญจะสัพพะโรกัสมิง มานะสัพพะอิเย อัปปาริมานัง เพื่อใช้แผ่เมตตาให้ทุกสรรพสิ่ง ใช้ในเวลาก่อนขับรถ ขณะขับรถ หรือเวลาเดินทาง เพื่อเคลียร์พื้นที่ให้เดินทางสะดวกแคล้วคลาด จากภัยอันตรายต่างๆ พระคาถานี้ถือว่าเป็นการแผ่เมตตา และอุทิศบุญกุศลให้กับเทวดามนุษย์สัตว์ทั้งหลาย ดวงจิตวิญญาณทั้งหลาย ที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆ ที่เราขับรถผ่าน ตามถนนหนทาง เมื่อได้รับบุญกุศลแล้ว ก็จะช่วยคุ้มครองให้เราปลอดภัยนั่นเอง จึงควรภาวนาไปเรื่อยๆ ระหว่างขับรถ ซึ่งนอกจากความเชื่อด้านอานุภาพแล้ว ก็ยังทำให้คนขับมีสติอีกด้วย คาถานี้ได้เผยแผ่ออกไปอย่างกว้างขวาง ปรากฏในหนังสือสวดมนต์ต่างๆ หลายคนนำไปใช้ภาวนาระหว่างเดินทาง ปรากฏว่าเห็นผลจริง คือแคล้วคลาดปลอดภัย บางคนที่ประสบอุบัติเหตุ จากหนักก็กลายเป็นเบา เพราะหากไม่เกินอำนาจของกรรมแล้ว ก็เชื่อว่าอานุภาพของบทสวดคาถาต่างๆ จะช่วยบรรเทาได้ หากเป็นสมัยอดีต สมัยโบราณ ความเชื่อในศาสตร์วิชาอาคมนั้น ส่วนมากจะเน้นหนักไปทางพุทธาคม คงกระพันชาตรี เพื่อใช้ให้แคล้วคลาดคงทนต่อสรรพาวุธต่างๆ หากแต่ในปัจจุบันการต่อสู้การสงครามนั้นไม่ได้มีแล้ว ความนิยมในด้านคาถาอาคมจึงเปลี่ยนแปลงความเชื่อมากันในด้านเมตตามหานิยม ด้านแคล้วคลาดกันมากขึ้น ในส่วนของเครื่องรางของขลังในสายเมตตา หรือที่เรียกว่าสายหวานนั้น มีอยู่จำนวนมากให้เลือก หากนำมาบูชาแต่อย่างหนึ่ง ในส่วนที่เป็นพระคาถาต่างๆนั้น หลายคนไม่รู้จัก รวมทั้งอาจจะต้องยอมรับว่าต้องมีการมองข้ามกันอยู่ไม่น้อย เพราะการใช้วัตถุมงคลโดยตรง น่าจะเป็นเรื่องที่สะดวกกว่า หรือขอแรงครูท่านช่วยเหลือทำการพิธีให้เลยจะเป็นการได้ผลที่ดีกว่า แต่ในความเป็นจริงแล้วนั้น การที่เราสามารถใช้พระคาถา หรือสวดเสกจนจิตมีกำลังนั้นต่างหาก คือการที่เราจะสามารถใช้พระรานุภาพของคาถาได้อย่างเต็มที่ ในครั้งนี้จะขอแนะนำพระคาถาหนึ่งบทที่สั้นๆกระชับ แต่มีพุทธคุณกว้างขวาง นั่นคือพระคาถาเมตตามหานิยม สำหรับพระคาถานี้ หลวงพ่อจรัญ วัดอัมพวันสิงห์บุรี ได้นำมาเผยแผ่แก่สาธุชนญาติโยม ผู้ที่สอนใจ ซึ่งถูกระบุว่าเป็นพระคาถาของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตที่ท่านได้ให้สอนให้กับย่านาคพระโขนง ตามเรื่องเล่าตำนานพระคาถา บทนี้มีบทคาถาว่า เมตตานังอรหังเมตตา Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเป็นกำลังใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน หมดเคราะห์ หมดโศก ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทอง สุขกายสบายใจตลอดไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมทุกท่าน อย่าเจ็บ อย่าจน เทวดารักษา คุณพระคุ้มครองด้วยเทอญ สาธุ